วันนี้จะมาสอนแบบละเอียดอีกรอบนะครับผมปลด พรีเมียมพวกเนี้ย layer พวกเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวลบออกกันนะเดี๋ยวสอนทำให้ใหม่ กดซื้อไม่ได้ใช่ไหม เปิด G ขึ้นมาเลือก car parking ก่อนนะ ก็เลือก2อันนี้ XA 2อันนี้ แล้วก็ใส่ เลขตัวนี้แล้วก็เปลี่ยน เป็น keyword นี้ กดค้นหาใหม่ นะแล้วก็อันที่2กดแก้ไข กดลบอันนี้ กดวาง กดใช่ แล้วกดใส่ ทีละอันนี้นะมันไม่สามารถก๊อปได้นะ ก๊อปได้นี่หว่า ก๊อปได้นี่ เห็นป่ะ คัดลอกอย่างเงี้ยกดคัดลอกได้เลย นี่ประมาณนี้ ส่วนชุดอะไรก็ซื้อได้ นะครับผม
หมูมึกกุ้งเหงหุ่นต้มตุ๋นหุ่นหมูมึกกุ้งปลาเก๋าซุบซาไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกกินเหงือกกินทานแบกปืนเบิกปูนบกปิดก่อนไปบอกพวกแบกกินไม่แบกกินมันติดเงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือกติดเหงือกติดฟันทานแบกปืนเบิกปูนน้ำมันกินเหงือกกินน้ำมันกินน้ำมันกินน้ำเหงือก กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลาอย่ากินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยา